สุวัจน์ ลิปตพัลลภประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการโครงการหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อคูณปริสุทโธองค์ใหญ่ที่สุด และคณะกรรมการวัดบ้านไร่ ตลอดจนพุทธศาสนิกชนและพี่น้องประชาชนชาวโคราชมีความยินดีที่ได้ต้อนรับท่านทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในการเดินทางมาที่วัดบ้านไร่อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ พี่น้องประชาชนชาวโคราชคงจำกันได้ว่า ในสมัยที่ท่านทักษิณ ชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อประมาณปี 2548 ท่านได้เคยเดินทางมากราบนมัสการหลวงพ่อคูณปริสุทโธเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ และได้พำนักพักค้างคืนที่กุฏิของหลวงพ่อคูณและสนทนาธรรมกับหลวงพ่อ ในวันนี้วัดบ้านไร่และพุทธศาสนิกชนได้รับเกียรติต้อนรับท่านทักษิณ ชินวัตรในการเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเททองหล่อชิ้นส่วนฐานทองเหลืองรับองค์รูปหล่อหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดและเป็นประธานถวายผ้าป่าการกุศลเพื่อสมทบทุนการก่อสร้างรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อคูณปริสุทโธองค์ใหญ่ที่สุด กระผมขอกราบเรียนรายงานความเป็นมาของการก่อสร้างหลวงพ่อคูณปริสุทโธองค์ใหญ่ที่สุด หลังจากที่หลวงพ่อคูณได้ละสังขารอย่างสงบเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2558 ด้วยความรักความผูกพันความเคารพและศรัทธาเลื่อมใส ที่มีต่อหลวงพ่อคูณ พวกเราทุกคนยึดมั่นในคำสอนของหลวงพ่อที่อยู่ในใจมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ท่านสอนให้ทุกคนอย่าโลภ อย่าให้เงินเป็นเจ้านายในชีวิต ให้รู้จักการเสียสละ ท่านบอกว่ายิ่งให้ก็ยิ่งมี และท่านได้สอนให้ทุกคน ให้ไม่ตั้งอยู่ในความประมาทท่านบอกว่า อย่านึกว่ามีหลวงพ่อคูณคล้องคอแล้วจะไม่ตายไม่มีอุบัติเหตุ เพราะถ้าขับรถเกินร้อยท่านก็โดดลงจากรถมาก่อนแล้วไม่อยู่ด้วยดังนั้นถ้าทุกคนไม่ประมาทก็จะไม่มีอุบัติเหตุ ด้วยความกตัญญูกตเวทิตาที่มีต่อหลวงพ่อ พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนและคณะกรรมการวัดบ้านไร่ จึงได้ร่วมกันจัดสร้างอนุสรณ์สถาน รูปหล่อเหมือนหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดขนาดหน้าตัก 16 เมตรความสูง 24.9 เมตรใช้ชื่อโครงการว่าโครงการวัดบ้านไร่สร้างหลวงพ่อคูณปริสุทโธองค์ใหญ่โดยมีพระภาวนาประชานาถเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่เป็นประธานดำเนินงานโครงการและกับผมเป็นประธานที่ปรึกษาโครงการและนายสนองหวังหยิบกลางเป็นประธานบริหารโครงการร่วมกับคณะกรรมการวัดบ้านไร่ โดยได้เริ่มดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆได้มีพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2561 มีพิธีเททองหล่อองค์ต้นแบบเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2561 มีพิธียกเสาเอกเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2565 และพิธีเททองหล่อกระบองไม้เคาะหัวกายสิทธิ์ขนาดความยาว 15.9 เมตร เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ตลอดระยะเวลาของการก่อสร้างที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนชาวโคราชชาวด่านขุนทดได้สละแรงกายแรงใจและร่วมกันบริจาคคนละเล็กคนละน้อยตามศรัทธาและมีการจัดกิจกรรมร่วมกันโดยการเชิญชวนชาวบ้านมาช่วยปลูกเหล็กมัดลวดผสมปูนเทปูนเทเสาเทคานร่วมกันรวมทั้งการบริจาคจากพี่น้องประชาชนชาวโคราชและจากคนไทยทั่วประเทศทำให้การก่อสร้างมีความคืบหน้ามาตามลำดับจนกระทั่งมาถึงวันนี้ก็จะเป็นการดำเนินการก่อสร้างฐานที่จะรองรับองค์รูปหล่อเหมือนของหลวงพ่อคูณที่มีขนาดใหญ่โดยมีความสูง 24.9 เมตรและขนาดหน้าตัก 16 เมตรคาดการว่าจะสามารถดำเนินการก่อสร้างโครงสร้างและงานตกแต่งของฐานเพื่อรองรับองค์หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ได้ประมาณปลายปีนี้และหลังจากนั้นก็จะเป็นการดำเนินการหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่เพื่อมาประดิษฐานต่อไป ปัจจุบันนี้วัดบ้านไร่ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาและวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยและจังหวัดนครราชสีมา มีพระอุโบสถกระเบื้องเคลือบดินเผาเซรามิกที่สวยงามสร้างขึ้นเมื่อปี 2532 บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่บุษบกเหนืออุโบสถวัดบ้านไร่ มีพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณปริสุทโธซึ่งสร้างเสร็จเมื่อปี 2552 ซึ่งมีพื้นที่การจัดแสดง2ชั้น 11 โซน เป็นสถานที่ที่แสดงถึงประวัติของหลวงพ่อคำสอนของหลวงพ่อที่มีต่อพุทธศาสนิกชนและหลักธรรมของพระพุทธศาสนา มีวิหารเทพวิทยาคมหรือวิหารกลางน้ำลักษณะเป็นอาคารปฏิกรรม รูปช้างสร้างเสร็จเมื่อปี 2554 โดยบนดาดฟ้ามีรูปปั้นหลวงพ่อคูณและสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลักษณะอาคารเป็นทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 65 เมตร และยังมีสิ่งก่อสร้างอื่นๆอีกเช่นศาลาปริสุทธธรรมและศาลาปริสุทธทาน ในอนาคตเมื่อมีการก่อสร้างรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อคูณปริสุทโธองค์ใหญ่ที่สุดแล้วเสร็จ ก็จะทำให้วัดบ้านไร่เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นแหล่งเรียนรู้พระธรรมคำสั่งสอนเป็นแหล่งเรียนรู้คำสอนของหลวงพ่อคูณเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่จะเป็นหลักให้กับพุทธศาสนิกชนและพี่น้องประชาชนชาวไทยได้ใช้หลักธรรมคำสอนต่างๆให้เกิดความสุขในชีวิตมีความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันสร้างความมั่นคงให้กับประเทศและเป็นพื้นฐานให้กับเศรษฐกิจของประเทศด้านการท่องเที่ยวต่อไป ในนามของคณะกรรมการวัดบ้านไร่ ต้องขอกราบขอบพระคุณพุทธศาสนิกชนทุกท่านพี่น้องประชาชนชาวโคราชและชาวไทยทุกท่านที่ได้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ก่อสร้างรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาและในวันนี้ ก็จะมีพิธีการที่สำคัญคือพิธีเททองหล่อชิ้นส่วนฐานทองเหลืองรับรูปหล่อเหมือนองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธ และพิธีถวายพระป่าการกุศลเพื่อสมทบทุนการดำเนินการการก่อสร้างรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อคูณปริสุทโธองค์ใหญ่ที่สุด ในโอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญ อดีตนายกรัฐมนตรีท่านทักษิณ ชินวัตรได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีดังกล่าวข้างต้น และในนามของคณะกรรมการวัดบ้านไร่พุทธศาสนิกชนและพี่น้องประชาชนชาวโคราชขอกราบขอบพระคุณท่านอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเยี่ยมวัดบ้านไร่อีกครั้งและเป็นประธานในวันนี้เป็นอย่างสูงยิ่งด้วยครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ทิเนชยันโตโพธิยาโมเล สยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโย ชยาตุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกติเตปนวิโภคะเล สัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทะเตสุนัขตังสุมังคลัง อาทานสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะตุยิตังพระมจามิ อินังกายกัมมังวาจากัมมังปตาปินังปตาปินังมโนกัมมัง